ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน อาตมากล่าวถึงสังคมไทยที่แต่ต้องแก้ไขด้วยตัวเอง อย่าไปแก้ที่อื่นเลยดูที่ตัวกลัวที่ใจแก้ไขที่เราดูที่ตัวกลัวที่ใจแก้ไขที่เรา ดูมันต้องดูที่ตัว กลัวให้ตัวกลัวที่ใจใจเราจะคิดในสิ่งที่ชั่ว ขี้ขลาด แก้ไขที่ตัวเองอย่าไปชี้เขาไม่เอา บอกแล้วคนไทยเป็นคนขี้เกียจสองคนไทยเป็นคนขี้นินทาท่าน คนไทยเราเป็นคนขี้นินทา ทั้งที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนว่า สุภาษิตาจยาวาจาเอตมังคลมุตตมัง การกล่าววาจาเป็นสุภาษิตเป็นมงคล ในองค์ศีล ก็จะมี จะมีองค์ศีลมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ รับศีลกันออกแจ้ว รับกันแล้วก็ไปนินทา ว่า ทั้งโกหกตลกกินปิ้นป้อนค่อนขอด แล้วเรื่องของชาวบ้านสังคมไทยชอบนัก ยิ่งสมัยนี้ท่าน เออเราจึงเห็นสื่อในสื่อต่างๆที่มีการโจมตีคนที่เขาผิดพลาด หรือคนที่เขาดีฝ่าก็นินทาเขา และคนนินทาได้อะไรท่าน คนนินทาไม่ได้อะไรเลย แล้วนินทาแบบการบ่อนทำลายกัน เราจึงเห็นโซเชียล แล้วไอ้โซเชียลนี่ก็กลายเป็นนะถ้าเป็นคนดังก็กลายเป็นประเด็นที่อะไร ที่นักข่าวในโทรทัศน์เอามาคุยกันคุยกันยาวมากเลย อาตมานึกฟังเขาขอพระเจ้าผู้ชมแล้วกูได้อะไรจากพวกมึงเนี่ยกูมาเปิดดูพวกมึงวิจารณ์ ชีวิตคนคนเดียวเนี่ย ในสังคมโซเชียลเนี่ย ปิดไปช่องอื่นก็เหมือนกันหมด ก็แสดงว่าการอะไรการที่หยิบประเด็นเอามาพูดเป็นนักข่าวเนี่ยมันไม่ได้เปิดผลทางการศึกษาทางการพัฒนามนุษย์เลย มันจะเสียช่องโอกาสของมนุษย์แล้วมันก็เป็นการฝังคำขี้นินทาของสังคม เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะแก้ไขท่านลองถูกเขานินทาบ้าง ถ้าปวดร้าวอย่านินทาใคร เออ แล้วอย่ามานินทาใครอาตมาฟังนะไม่ชอบในชีวิตไม่ชอบ อย่ามาเริ่มเออท่านเจ้าคุณคนนั้นบอกไม่ชอบ ดูที่ตัวกลัวที่ใจแก้ไขที่เรา เพราะฉะนั้นจงหยุดยั้งความอยากรู้อยากเห็นอยากนินทาชาวบ้าน อุบหุบปากกันซะบ้าง แล้วนั่งกรรมฐานเราจะรู้สึกจิตใจเราสงบดีเพราะนินทาไป นะฮะมันก็เป็นทำลายคนอื่นเขาแสดงเราเป็นคนชั่วเอง